รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับนะ ดูช่องต่างๆนะครับ กดดูเลยนะครับ นะครับได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการจูน จานดาวเทียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ku band หรือ C band นะครับนะก่อนอื่นให้เช็คตัวจานก่อนนะครับว่าตัวจานเนี่ยได้องศาหรือเปล่านะ แล้วก็หันไปทางทิศ ตะวันตก เฉียงใต้หรือเปล่านะครับนะช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ หรืออาจจะเกิดจากลมนะครับ ลมพัดตัวจานแรงเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ไม่เจอคลื่นสัญญาณนะครับ แล้วก็เช็คในส่วนของตัวสายด้วยนะครับนะตัวสายนะครับ ตรงหัวสายด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับนะ เช็คสายด้วยนะครับ ว่าสายขาดหรือเปล่านะครับนะ เบื้องต้นนะครับ แล้วเราก็ไปเช็คในส่วนของตัวกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์หรือยังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจูนแล้วก็ตั้งค่าใส่ค่าต่างๆ ให้เรียบร้อย นะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมครับ ไปชมกันเลยครับ ครับ พอเราเปิดตัวกล่องนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่อง S2X นะครับนะหรือ S2X นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับ ก่อนอื่นให้เรากดที่ปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เมนูนะครับ กดที่เมนู แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า ตั้งค่าดาวเทียม แล้วก็ไปเลือกในส่วนของการตั้งค่าดาวเทียมนะครับ กดเข้าไปครับ กดโอเคนะครับ ให้ทำการติ๊กถูกทั้งหมดนะครับนะ แล้วก็ให้เราไปขยับ จานนะครับ ให้มีคลื่นสักประมาณ 70% นะครับนะ ความแรงของสัญญาณนะครับ คุณภาพของภาพก็ประมาณ 30 นิดๆก็ได้นะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม ออกนะครับนะ แล้วมาที่ ค้นหาดาวเทียมนะครับ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ ปุ่มโอเคนะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้กลับไปที่หน้า ตั้งค่าก่อนนะครับ ในส่วนของไทยคม 6C นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ให้ตั้งค่าเป็น 510ตั้งค่าเป็น 5150 นะครับนะ ตามนี้เลยนะครับที่เห็นนะตอนนี้ครับ ไทยคม นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ที่เหลือนะครับ ประมาณนี้นะครับนะเสร็จแล้วกดปุ่มออกได้เลยครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าค้นหาดาวเทียมนะครับ ให้เรากดปุ่มโอเคเลยนะครับ เราจะทำการค้นหาช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เลือกค้นหาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งค่าประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังค้นหาอยู่ทั้งหมด1/6นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ของไทยคม 6 นะครับ ทำการกดค้นหาได้เลยครับ เลือกที่ค้นหาแล้วกดปุ่มโอเคที่รีโมทได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะทำการค้นหาช่องให้ แบบนี้เลยนะครับนะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะใช้เวลาไม่นานครับ ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วิธีการตั้งค่า ถ้าเราตั้งค่าแล้วนะครับ เช็คทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ แนะนำให้เปลี่ยน ชุด จานดาวเทียมนะครับ ในราคาไม่แพงครับ ประมาณ ไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ ได้ทั้งตัวกล่องตัวสายแล้วก็ตัวหัวทุกอย่างนะครับ ครบเซตเลยนะครับ ใครสนใจจะปัก ลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับนะ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรารอนะครับนะรอค้นหานะครับข้อมูลนะครับ ก็จะไล่มาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เจอทีวีทั้งหมด 97 นะครับ ช่องวิทยุ 7 ช่องนะครับ นะ7สถานีนะครับ จะใช้เวลาไม่นานนะครับนะเราต้องให้ระบบค้นหาให้ ได้เต็ม 100% นะครับนะขีดสีเหลืองตอนนี้นะครับ ตอนนี้ได้ 44% นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กล่อง OKX หรือว่า S2X หรือว่ากล่องของ PSI นะครับ ทุกวันนี้ ติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง Ku band C band ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้ได้ 60% แล้ว ระบบก็จะอัปเดตช่องให้นะครับ ผ่านดาวเทียมให้ 91% แล้ว มาดูซิว่าจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับนะ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกดตกลงนะครับ หรือกดปุ่มโอเคที่รีโมทนะครับ เสร็จสิ้นการค้นหานะครับ มาดูนะครับว่าจะสามารถใช้งานได้ไหมครับ กดเลยครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับนะ ดูช่องต่างๆนะครับ กดดูเลยนะครับ นะครับ ได้นะครับ ช่อง 35 โอเคนะครับนะ ก็ใครสนใจกล่องใหม่นะครับ ก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับนะ ก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ในการตั้งค่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสัญญาณตัวกล่อง PSI ใช้งานไม่ได้นะครับ จานดาวเทียมใช้งานไม่ได้ หรือว่าใครสนใจกล่องใหม่ก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ แนะนำสินค้าดีมีคุณภาพบอกต่อครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ